หยดน้ำสทนช.กำลังปรับเปลี่ยนแผนการระบายน้ำในเขื่อนขนาดใหญ่เพื่อรับมือกับพายุบัวลอยที่กำลังจะเข้าเมืองไทยในเร็วๆนี้ปัญหาน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มจะเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองโดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาซึ่งพวกเราทุกคนต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญและเป็นไปได้ว่าเราจะพบกับฝนตกอย่างหนักในปลายเดือนนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช.ได้เป็นประธานการประชุมเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์น้ำพร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญและตัวแทนจากหน่วยงานอื่นๆ โดยที่ประชุมจัดขึ้นที่อาคารจุฑามาศสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติรวมถึงการเชื่อมต่อผ่านระบบออนไลน์เพื่อให้ทุกฝ่ายสามารถเข้าร่วมได้อย่างสะดวก รองเลขาธิการสทนช.กล่าวถึงการพัฒนาสถานการณ์น้ำที่เกิดจากพายุไต้ฝุ่น รากาซาที่ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ซึ่งทำให้พวกเขาต้องปรับลดการระบายน้ำจากเขื่อนขนาดใหญ่เพื่อป้องกันไม่ให้มีน้ำจำนวนมากไหลมาที่เขื่อนเจ้าพระยา โดยที่เขื่อนนี้ตอนนั้นมีน้ำอยู่ในปริมาณมากพอสมควร อย่างไรก็ตามขณะนี้สถานการณ์หลายพื้นที่เริ่มดีขึ้นแล้ว โดยสามารถรักษาระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาไว้ที่ สิบห้าจุดสามสาม เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ส่งผลให้สามารถปรับการระบายน้ำจากเดิม สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีลดลงมาเป็น สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที กรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ สสน ได้คาดการณ์ว่าพายุโซนร้อน บัวลอย ที่กำลังเคลื่อนตัวจากประเทศฟิลิปปินส์เข้ามาใกล้เวียดนามอาจมีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อสภาพอากาศในประเทศไทย โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงปลายเดือนนี้ ดังนั้นที่ประชุมจึงได้ทำการหารือเพื่อเพิ่มอัตราการระบายน้ำของเขื่อน ซึ่งในระยะก่อนหน้าถูกปรับลดลงให้กลับมาอยู่ในระดับปกติ ที่สำคัญคณะกรรมการมีการตัดสินใจให้เพิ่มการระบายน้ำของเขื่อนสิริกิติ์จาก สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเป็น สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันและเขื่อนภูมิพลจาก สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเป็น สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งทั้งหมดนี้เพื่อให้มีพื้นที่ว่างรองรับน้ำจากฝนที่คาดว่าจะตกหนัก และเพื่อรักษาความมั่นคงของเขื่อน ในส่วนของเขื่อนอุบลรัตน์จากสถานการณ์ที่น้ำเริ่มมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเราได้มีการปรับเพิ่มอัตราการระบายน้ำแบบขั้นบันไดจนถึง สามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน โดยจะยังคงรักษาอัตรานี้ต่อไปในช่วงนี้รวมไปถึงการประชุมของคณะกรรมการลุ่มน้ำชีที่ได้วางแผนล่วงหน้าเพื่อจัดการเรื่องผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดและยโสธร ในขณะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กำลังมีปริมาณน้ำเข้าใกล้เพดานเก็บกักเราจำเป็นต้องรักษาการระบายน้ำไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน นอกจากนี้ยังมีการติดตามสถานการณ์ฝนเหนือเขื่อนเจ้าพระยาอย่างใกล้ชิดเพื่อตอบสนองการระบายน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ลดผลกระทบที่อาจเกิดในพื้นที่บางส่วนเช่นจังหวัดชัยนาทและอุทัยธานี โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะให้การช่วยเหลือและดูแลพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดอ่างทองอย่างต่อเนื่องจนกว่าระดับน้ำจะกลับคืนสู่ภาวะปกติ สิ่งสำคัญมากคือที่ประชุมได้เน้นย้ำเรื่องการแจ้งเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลันและดินโคลนถล่ม โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ริมน้ำและพื้นที่เชิงเขาเพื่อเตรียมตัวรับมือกับฝนที่อาจตกหนักในช่วงปลายเดือนนี้ ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ทำงานร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อให้ข้อมูลและเครื่องมือที่จำเป็นแก่ประชาชนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันสถานการณ์และการแทรกแซงเมื่อเกิดปัญหาทั้งนี้ยังต้องเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบในทุกพื้นที่ตามนโยบายของนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ ใบหน้ากำลังครุ่นคิดแต่ใครจะเชื่อว่า เราจำเป็นต้องปรับแผนการระบายน้ำอยู่ตลอดเวลานี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามและไม่เข้าใจถึงความสำคัญของการบริหารจัดการน้ำคุณคิดว่าความต้องการที่เกิดขึ้นในเวลานี้จะเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำในอนาคตไหมแสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างเลย